สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องเงินทองนะครับวันนี้มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ก็ห่างหายไปหลายวันนะครับก็ไปทำธุระเพิ่งกลับมานะครับ ก็วันนี้ก็โอกาสดีก็ได้มี เวลามาพบกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนอีกเช่นเคยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าช่อง เงินทองของเรานั้นไม่ใช่ช่องซื้อขายเหรียญนะครับและก็ไม่มีการปั่นราคาแน่นอนนะครับนำความจริงทุกอย่างนะครับกับการซื้อขายและก็ เหรียญที่น่าเก็บสะสมทุกเหรียญนั้นมาฝากกับพี่เพื่อนนักสะสมทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นั้นมาพบกันก็ที่ได้นำเหรียญนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างที่เห็นในภาพนะครับนั่นก็คือเหรียญสิบบาทหมุนเวียนนะครับ เป็นปีพศอะไรนั้นเดี๋ยวมาดูไปด้วยกันนะครับดูคลิปเราไปช้าๆนะครับเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ ดูให้ละเอียดนะครับดูคลิปให้จบให้ละเอียดนะครับผลประโยชน์ที่รับก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนั่นแหละ มากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเหรียญที่จะมาแนะนำก็คือเหรียญสิบบาทโลหะสองสีปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่น่าสะสมนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญชนิดราคาสิบบาทที่ผลิตน้อยติดอันดับหายากอยู่ในอันดับที่แปดนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทโลหะสองสีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้นะครับ ด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงนะครับรัชกาลที่เก้าชิดขอบฝั่งซ้ายเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชชิดขอบฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับตรงกลางจะเป็น พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระภูมิพลพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญโลหะสองสีนะครับเป็นชนิดหมุนเวียนที่ใช้กันอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับเหรียญพ่อหลวงนะครับชนิดราคาสิบบาทแบบหมุนเวียนด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงด้านหลังเป็นพระปรางวัดอรุณนี้เริ่มเข้าสู่ระบบปีแรกก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับจนปีสุดท้ายมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับคือเหรียญสิบบาทหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าปีสุดท้ายนะครับแต่ว่าเหรียญรุ่นนี้อย่างที่บอกมีสองแบบมีสองบล็อกนะครับ บล็อกแรกพระเศียรเล็กอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับจะสร้างขึ้นตั้งแต่ปีสามสิบเอ็ดจนถึงปีห้าสิบเอ็ดนะครับพอปีห้าสิบเอ็ดจะมีสองแบบแบบพระเศียรเล็กและก็พระเศียรใหญ่พระเศียรใหญ่นั้นจะสร้างขึ้นเมื่อปีห้าสิบเอ็ดนะครับ ปีห้าสิบเอ็ดนั้นจะมีอยู่สองแบบอย่างที่บอกนะครับแบบพระเศียรเล็กและพระเศียรใหญ่นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมเป็นเหรียญกระสาบสองสีนะครับโลหะสองสีนะครับ ทุกคนคงรู้จักดีนะครับสำหรับเหรียญ สิบบาทโลหะสองสีปีสี่สี่นั้นมีจำนวนการผลิตที่ไม่เยอะนะครับจึงมีการ หายากและก็ทุกวันนี้นะครับพศลึกๆนั้นถ้าหาตามระบบหมุนเวียนนั้นก็หายากเต็มทีแล้วนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่น่าสะสมนะครับเพราะว่าจะมีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญแน่นอนนะครับ สำหรับปี สี่สี่ นั้นจำนวนการผลิตมีไม่มากนะครับปี สี่สี่ นั้นมีจำนวนการผลิตอยู่แค่ สองล้านหกหมื่น เหรียญเองแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนมีจำนวนการผลิตอยู่แค่ สองล้านหกหมื่น เหรียญนั้นถือว่าไม่เยอะนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมมากๆเลยนะครับ นี่นะครับขอบก็จะเป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับตรงด้านหลัง ชิดขอบฝั่งซ้ายจะเขียนคำว่าประเทศไทยฝั่งขวาจะเขียนคำว่าพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับตรงด้านบนตรงนี้จะเป็นอักษรเบรลนะครับเนี่ยครับ ด้านล่างนั้นจะเขียนคำว่าสิบบาทนะครับภาษาไทยและก็ภาษาอาหรับิกนะครับเลขอาหรับิกนะครับ นี่ครับ ราคานั้นถ้าซื้อขายกันในระบบหมุนเวียน หรือระบบออนไลน์นะครับที่เขามีการฝากซื้อฝากขายหรือลงซื้อลงขายกันนั้นก็มีอยู่นะครับ เหรียญตามสภาพอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับถ้าเก่าๆผ่านการใช้งานอย่างนี้ก็ตั้งแต่ยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับถึงห้าสิบบาทนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงซื้อขายนะครับ ว่าคนซื้อคนขายจะพอใจซื้อใจขายกันในราคาที่เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับราคาที่แท้จริงครับสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานเริ่มแต่ยี่สิบบาทขึ้นไปนะครับถึงสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะครับ หรือจะถึงหนึ่งร้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับ สภาพของเหรียญและการตกลงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ถ้าราคาประเมินนั้นมีอยู่นะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นราคาประเมินของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ราคาประเมินเขาจะประเมินไว้ที่ ห้าร้อยบาทนะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่ห้าร้อยบาทถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานราคาก็จะไม่สูงนะครับราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ แล้วก็การซื้อขายก็ขึ้นอยู่กับการตกลงแต่เหรียญนะครับทุกเหรียญนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าณปัจจุบันนี้หาเริ่มเริ่มหาได้ยากแล้วก็คือพยายามพบเจอเก็บได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพศเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นชนิดราคากี่บาทก็สามารถเก็บไปได้นะครับ พบเจอเก็บไว้ก่อนเลยนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งก่อนใช้สอยนะครับพยายามพลิกดูดีๆก่อนใช้นะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับพลิกดูดีๆก่อนนะครับอาจจะพบเหรียญที่หายากอาจจะพบเหรียญพศที่เป็นพศหายากหรือพศที่ผลิตน้อยหรือเป็นเหรียญ error coin นะครับพยายามเช็คดูดีก่อนใช้นะครับ เหรียญทุกเหรียญนั้นถ้าเป็นเหรียญ error coin หรือเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนั้น จะมีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญแน่นอนนะครับคลิปนี้ก็ได้นำมาฝากไว้กับเหรียญชนิดราคาสิบบาทโลหะสองสีของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เริ่มมีราคาขยับแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ได้นำมาฝากไว้ฝากกดติดตามไปด้วยกับช่องเงินทองนะครับคลิปหน้าจะเป็นเหรียญไหนก็คอยกดติดตามไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ